สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แปลกใจใช่ไหมคะ วันนี้มาพบกับใครกันนะค่ะ คุณครูจะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ค่ะ คุณครูชื่อนางสาวชลิตาสุขขันเขตค่ะ หรือเรียกว่าคุณครูเฟรมนะคะ เป็นครูประจำชั้นของเด็กๆค่ะ ประจำปีการศึกษานี้ห้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งของเราค่ะ ค่ะ เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะเด็กๆ และติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ เลยทำให้เราไม่ได้เจอกัน แต่ว่าครูเฟรมมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมทำกันด้วยนะคะ ซึ่งก็คือครูเฟรมอยากให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอของตัวเองสั้นๆค่ะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ เพื่อที่เพื่อนๆและคุณครูเฟรมจะได้ทำความรู้จักกับเด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอกันในช่วงวันเปิดเทอมของเราค่ะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะครูเฟรมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นคลิปสั้นๆที่น่ารักของเด็กๆทุกคนในห้องของเรานะคะ ส่งเข้ามาในกลุ่มนะคะ เราจะได้ทำความรู้จักกันค่ะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ เด็กๆจะต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ จะต้องสวมแมสตลอดเลยนะคะ ห้ามถอดหน้ากากเด็ดขาดค่ะ และเรื่องที่สองนะคะสำคัญมากๆ ต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กลับมาเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะ ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ